ตัดเข่าแล้วปวดกระโตนำบัดนี้
อีก เจ็บบ่
เอาไป
เจ็บเนาะ อ่ะนอนหงาย
ตรวจ เอ ที เค พร้อม <laughs> อันนี้ตอนอยู่โรงงานนะ แหย่ดังทิศหนึ่งสองเทื่อโดนเสียบตูด
หนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงแลง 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 หนึ่งเม็ดเช้าแลงหลังอาหาร พยายามกินน้ำอุ่นหลายๆเด้อ โดย โอ้เจ้า
ขออนุญาตอ่านมาเด้ออ่าเลือดเพิ่นน่ะกรุ๊ปยังมีในใบกวดเลยบ่
โอ้ เราบ่ได้กวดกรุ๊ปเด้อ เรากวดแต่ตำราเลือดเนาะเพราะว่า
อ๋อโดยโดย
คันบ่ได้สั่งกวดแล้วแม่นเราบ่ได้กวดให้กรุ๊ป เรากวดหาแต่เชื้อพยาธิ
โดย โดยขอบใจเด้อ
โดย ขอบใจเจ้า
เออ
ไป
โอนมา
เลือดจากพัน
สามพัน
อ่าแสดงว่าเก้าสิบเจ็ด
ก่อนเจ็ดพัน
เก้าสิบเจ็ดพัน
เออ
ค่ะ
ไป
หนึ่งล้านหกแสนเก้าสิบเจ็ดกลับบ้าน สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี
โดยเนาะกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรมื้อนี้มานั่งกอดจอดยังอยู่นี่ล่ะบัดนี้
มื้อนี้ก็มานั่งอ่ากอดเข่าอ่าคุกเข่าอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เป็นไข้พี่น้องบ่สบายอีกแล้ว
ปวดตาเพิ่นบ่สบายสองมื้อนี่เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ไข้ขึ้นหมดคืนซะแม่เช็ดน้ำจนบ่ได้หลับได้นอน
เพราะว่ารู้แต่ว่าปวดในกระโตแล้วก็ขบแข้วเนาะ
โอ้ยสะแม่จะไปนอนบ่จักเสียงเพิ่นกัดแขวบิดกระโตกกระโตฮ้อนเบิดคืนเลยสะแม่น่ะเอาน้ำเช็ดเอาพอบรรเทาแล้วก็ตอนเที่ยงคืนแล้วเอายาให้กินจึงได้นอนแหน่
<laughs> บิด อ่า แบบ แบบบอกบ่ถูกอะนะพี่น้องแบบหนาวอยู่เยือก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 ในโต แบบเช้านี้ก็เกือบแม่นหัวแตกพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่
แล้วก็มื้อเช้านี้เนาะ
นี่เนาะ
สภาพโดนไปอีกหนึ่งแผล
อ่า แล้วก็
ลุกมาแล้วเพิ่นเป็นวินน่ะ
มือนี่ก็ จักขูดจักบาดให้แบบ วูบลงในห้องน้ำเนาะมือคุบมือครัวหาแต่ที่
เอาเพิ่นลุกมามันก็ตอนสายแล้วมันก็อยากวินนะแดดออกแล้วสามีก็ปัดเฮือนอยู่ในเฮือนเนาะก็บ่ได้จักแล้วเพิ่นเป็นอยู่ห้องน้ำ เป็นก็บ่ได้เอิ้นผัดมาผัดว่าล้มอยู่อันมาฮอดห้องว่าเห็นอันหัวแตกไปแล้ววันหนึ่งว่ะ
โดยก็ เริ่มเป็นก็แต่เมื่อวานนี่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยตื่นมาก็เป็นปวดในกระตนกระโตแต่ว่าหนักๆนี่ก็คือมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่ยังไปแบบ
เมื่อวานยังไปได้อยู่
ยังพอไปได้อยู่
ยังไปส่งสการยังไปเวียกได้อยู่
มื้อนี้บ่าวต้าคิดว่าไปบ่ได้แล้วย่างโดนนี่อยากมืดหน้ามืด
เมื่อยอยากเป็นวินเขาเอิ้นวูบบัดเดียวหรือว่าอาการแบบเป็นวินนั่นแหละเพอสามีเคยเป็นหั้นนะ
อ่า คือลุกมาบัดเช้านี้เราบัดยังบ่ได้อั่น แบบว่าร่างกายเรายังบ่ได้แบบสดชื่นปานใดซี้นะ
แม่น
มายืนรถป๊าดโตอยากคือ
เพิ่นว่าลมจับเนาะลุกมาตอนเช้า
ก็คือห้องน้ำเพิ่นปีนบุ้มบ้อมบุ้มบ้อมเสร็จบัดนี้ว่ะ
เพราะฉะนั้นสามีก็บ่เอิ้นบ่ตามาเอาแหล้วเนาะเป็นวินตอนกลางคืนตอนหน้านี้แหละจึงว่าว่าเป็นวินแล้วมันวูบมันเมื่อยเฮาบ่มีแรงครึ่งตัวเองสงสัยหัวเพิ่นสิพาดใส่ฝาห้องน้ำแหละเป็นว่าบาดแนวนี้นะ
ครัวออกมาทันพี่น้อง จักสิแม่นผาจักสิแม่นหยังบ่ต้าบ่รู้เลยแบบมืดเบิดเลยใครแน่แต่ครัวอันบ่อนบิดล็อกประตูมาได้พี่น้องเอ้ย
อืมกะจันจะแพงอยู่หั่นอีกเป็นก็บ่ได้เอิ้นหมู่ได้ไผสิจักนำเพิ่นเนาะ
อา แบบมันเว้าบ่ได้เดะแบบว่าแบบจักสิเว้าแบบใดแบบมัน
เมื่อยเด้ อ้าว
มืดเบิดเลยอื้อไปเลยหูนี่
สะเมเป็นน่ะคือสะเมมิ่งเขาวินเขาเลยนี่แม่นเอิ้นแล้วก่อนหมู่เนาะเพราะฉะนั้นหมู่ก็บ่รู้บ่เห็นแล้วเฮาเป็น
เว้าพี่น้องตอนนี้ก็หมอท่านหมอเพิ่นยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มาคลินิกท่านหมอบุญโฮมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
คลินิกบ่อนที่ พาสามีมาอัลตราซาวด์เบิ่งนั่นแหละเนาะมาอีโคเบิ่ง
แม่นเบิ่งแหน่ คนมาถ่าน่ะพี่น้องหลายได้เลย
เด็กน้อย
ก็เลยมานั่งถ่าอยู่พี่เนาะอยู่บ่อนหั้นจนสิบ่มีบ่อนนั่งเลยมื้อนี้มันก็เป็นวันพักแหน่เพิ่นก็เลยอ่าเข้าช้าแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
กับ กับบ่อนนี่นะแบบว่าไผก็นิยมมาแหน่พี่น้องเอ้ยอ่าค่ายาแพงแต่ว่ามันดีนี่นะ
แม่น ดีไว้บ่อยากให้เรื้อรังหั้นนะกี้ซื้อยาไปกินเองมันก็นานเซากลางคืนมาผัดไข้บ่ต้องได้กินยาต้องได้เช็ดตัวตลอดอีกมันนานลง
โดยเนาะเพราะว่า คือมื้อนี้ก็วันอาทิตย์แหน่แต่ว่ามื้อวัน เข้าอ่าราชการเพิ่นนี่แม่น เพิ่นก็เริ่มแต่หกโมงเช้าเนาะแม่นบ่
หกโมงครึ่งเพิ่นว่าคือเรามาสุดก่อนนี่ก็เพื่อฮอดคิวเราก็เจ็ดโมง
โมง แปดโมงสามสิบเพิ่นก็ไปแม่นบ่
แม่นแต่นี่วันพักเพิ่นก็สิอยู่พี่เบิดมื้อหั้นนะเพิ่นก็เลยเข้าสายแหน่จักหน่อย
อา อืม เมื่อยเด้อตอนนี้ก็เจ็บเบิดกระดูกซี่ข้อซี่โครงนี่
แม่นบ่ อ้าบ่เจ็บได้เมื่อคืนนี่นะเพิ่นบิดคืองูนี่ซะแม่นะเที่ยวเสร็จเที่ยวอัน อันนั้นเอาอยู่
อ่าบ่ต้าบ่รู้เลยว่าตัวเองเป็นแต่รู้แต่ว่ากัดแข้วพี่น้อง
แม่นแล้วเพิ่น เพิ่นผู้นอนน่ะเพิ่นบ่รู้แต่ซะแม่ผู้เบิ่งนะซะแม่นี่บ่ได้นอน
กัดแข้ว กับบิดคิงแล้วก็รู้สึกว่าร้อนร้อน
นั่นแหละ
นะ
ซะแม่จึงว่าเช็ดน้ำให้ตลอดเช็ดน้ำให้หมดคืนเพราะว่าไข้มันลดแหน่นะเพราะเวลาอันคิงเย็นแล้วก็สิไข้แหน่
โดย สามีลูบน้ำบ่ได้โลให้กลัวน้ำแข็งมาใส่
<laughs> เพิ่นหนาวติ
มันหนาวอะ
ของเพิ่นไข้หนาวแท้แต่เราก็ต้องได้เช็ดน้ำบ่เช็ดน้ำแฮ่งซะแม่ย้านเพิ่นซอกเพิ่นร้อนนะคิงดาดซะแม่ปาบๆบ่นอนจนออกร้อนเอาแผลเช็ดก็แผลจนร้อน
สาคิดว่าตอนนี้ถ้าไปอาบน้ำนี่ต้องสิเป็นสะบั้นไปเลยครับแบบมันหนาวอยู่ข้างในพู้นนะมันบอกบ่ถูกพี่น้องหนาวแบบยึกๆๆอยู่ข้างในพู้น
แม่น อาจารย์สิว่าบ่สบายบ่
อา เพราะว่าพากันตัดข้าวกับข้าวพอวานนี้ก็คืออยู่ยังบ่ทันมัดพี่น้องเอ้ย
แม่นข้าวเต็มถุง <laughs> แต่ก็อย่าเนาะเอาคนก่อนแล้วข้าวพู้นแหละสายซะแม่กับเฒ่าแม่เฒ่าพ่อมัดเองดอก
ยังบ่ยังบ่ได้ฮอดมัด คือเว้าแหน่ก็เออมัน เด็กน้อยบัด อ่าจั่งใดมื้อปลงศพยามพ่ออีกพี่น้องเอ้ยก็ยัง
แม่นเรายังมีเวียก
สิได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ก็มัน
ยังมีเวียกขวางหน้าหั้นแหละจึงพาชวนมาคลินิกปานนั้นยังอยากอืดว่าไว้ซื้อยามากินบ่ไปเฒ่าแม่ว่าพากันไปคลินิกโลดว่าเฒ่าพ่อก็เลยพามาเนาะ
แม่น ยัง มีแม่แก้วแน่เนาะพี่น้องเนาะแม่แก้ว อ่าที่กุลพี่เพชรบ่คือเพิ่นผู้ที่เพิ่นซื้อชุดงานแต่งให้เรานี่
แม่น
อ่า เพิ่นก็
แม่แก้วแหละแต่สามีก็จื่อนามสกุลเพิ่นบ่คักเนาะ
อืม ให้ซื้ออ่าน้ำแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นกระปุมกาแฟเป็นซีดเป็นหยังนี่แหละแล้วก็เงินหมู่นำแน่
แม่น ก็สิได้ไปนำกันแหละเพราะว่าสิเอารถเฒ่าพ่อไปเพราะว่าซื้อเครื่องไปหลายอย่างหั้นนะมื้ออ่าวันที่เจ็ดพู้นล่ะ
เนาะถือน้ำไปเด้เนาะ
แม่น
ถือน้ำไป ส่วนทางแม่เกื้อก็คือว่า อ่าเพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดบ้างบ่จุดประสงค์แม่เพิ่นน่ะอยากช่วย ว่าเฮ็ดบ้าง ได้อยู่เนาะ
อ่าเฮ็ดบ้างในพาข้าวแบบเพิ่นอันตอนเช้านะเนาะ
แต่เพิ่นเข้าจักโมงเด้เนาะ
อือ
อา
อ๋ออ่าสาวแพทย์ผู้ช่วยเพิ่นเนาะถ้าผู้ช่วยเพิ่นมาจ้อยท่านหมอเพิ่นก็มาแล้วแหละ
โดยโดย อ่าอันนี้สามีเพิ่นมาขายเจ้าบ่อยากบ่
อืม
ฮะเนาะแต่วันนี้ก็ไปอันนี้นำเบิ่งย้านว่าอยาก
บ่นั่นดอก
ฮะ
บ่ต้าว่าสิกินอิหยัง บ่ดอกถ้ากวดบ่ต้าแล้วจึงสิแวะซื้อของกินเมื่อนั่นน่ะ
อ่าแม่นว่ากินรองท้องก่อนดอกเนาะ
อ่าไขเบิ่งสิทาให้อีกนี่
บ่แล้วบ่แล้วเพราะว่าทาหลายแต่มันมันเขียวเด้บัดนี้
มันเป็นได เอ้า
หมากเด้
มันผัดสีเขียวมีแต่มันสิละลายแหละคันคันเลือดบ่ออกนี่คือสิ หัวโนอยู่พี่น้องอันนี้เลือดออกแล้วมันก็เลยแดงจนปานไปซื่อๆเนาะ
ไม้มิ้วก็บ่ได้ใช้ไม้กันทุนกันสั่นก็บ่ได้ใช้ดอกพี่น้องเอ้ย
กลับสบายดีเถื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยเนาะ
มาเพิ่นมาแต่เช้าๆพี่น้อง
ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันหน่อยจ้าบ่ท่าคือบ่เห็นไปเวียกว่าซั่น เป็นไข้บ่สบายเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
นอกเนาะตอนนี้นอก
น็อกแล้ว ปึ๊บ อา
เบิ่ง
จ้ะ
เบิ่งแน่นี่น่ะมันจนเลือดยิ้มทั้งเทิงนี่เพราะว่าผ้าห้องน้ำมันน่าสิคูดแหละ
โอ๊ยเนาะ
เพิ่นล้มวูบลงไปบัดเดียวเนาะ
น้ำในนี่ยังบ่ทันได้อาบเลยพี่น้องเอ้ย
ดีแต่ยังออกมาได้
ดีแต่อั่น รดน้ำช่วยหน้าได้ แบบว่ายืนขึ้นรถ
บ่ได้ใส่บาตรดอกใส่อ้อมๆมา
ปิ่นแบบคือเราถอกอ่าหยังสักอย่างเลยก็มืดหูนี่ก็อิงครับ
ก็ซั่นที่ว่าเป็นวินเป็นนั่น
เมื่อย
วูบบ่สามีแฮ่งเคยเป็นมาก่อนให้เข้าใจเลย
บัดอ่าบัดตอน
มืนหูมืนตาก็บ่ได้
บัดตอนสิเป็นก็คืออ่าจั่งใด คือแบบคราวเดียวหนึ่งบัดตอนบ่เป็นหยังก็คือสิบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยบัดตอนเป็นคือสิอ่าสลบเข้านี่
อ้าวมันเมื่อยวูบเข้าโลดแหล้ว แม่นค่ะ
แบบ
ส่วนสามีก็จนบ่ลอยลงมาบ่ตาโซมมาจนสิบ่ได้
นั่นล่ะแม่นอ่าโคมอันว่าตูนน้อยสามีขี้แตกของเขา
<laughs> เอ้ามื้อเช้านี่มาน้อยมักลัดตอนเช้าบัด บ่ตาน่ะออกออกมาแต่ห้องน้ำได้ผัดงมตัวเองมาฮอดห้องแล้วมาน้อยเพิ่นแล่นลัดสามีปัดเฮือนสามีนึกว่าเพิ่นล้มโทรศัพท์จะต้องเอามืองมหัวมาบัดไขเข้าไปเบิ่งอยู่ห้องว่านอกแล้วนอนสลบอยู่เอ้า
ป๊าโธ่ อ่าแบบ
เป็นก็บ่ได้บอกหมู่
มันแบบต้องพาวอย่างเดียวนะพี่น้องแบบพาวประคองตัวเองมาล้มลงจั่งซั้นก็แบบ
เฒ่าพ่อก็อยู่อันเมี้ยนเหล้าอยู่นั่นก็บ่ได้เอิ้นเพิ่นอันนี้ก็ฮ้องว่า คือว่าเราก็อยู่ในหั้นอยู่ ไผก็บ่ได้จักว่าเพิ่นเป็นแล้วเนาะคงให้ลูกสวยได้เด้วะ
แต่ว่าส่ำส่ำ ส่ำว่าคือส่ำว่าคือครัวขึ้นบ่ทันนี่ย้านล้มลงอะเลย อันนี้น่ะแบบมันวูบแบบมือหลับตาไว้สิพี่น้องมือ
อืม
คุมหาแล้วย้านหัวนี่ยวนไปใส่อันกับขา
แม่นของเพิ่นยืนถ่ายเบาอยู่
อ่ามาเช็ดว่าหัวแตกบ่หรือจั่งใดว่ามึนยั่วยั่ว
<laughs> เบิ่งเฒ่าพ่อหาแนวกินแล้วได้เพิ่นตอนเช้า
อืม ได้เนาะอ่าเลาถือเงินมาอยู่บ่
มันบ่ดอกมีแต่ข้าวผัดมีแต่นั่นซื่อแหละ
เลาถือเงินมาอยู่บ่อยากว่าเลาบ่ถือเงินมาบ่จัก
อืมแล้วถือคือกันหั้นแหล้ว
อืม
เออเพิ่นถามว่ากินโลด
อืมบ่บ่กินดอก
เพิ่นถามว่ากินบ่เพิ่นว่า
คือ อยู่นี่นะก็ยอมรับว่าค่ายาน่ะสูงพี่น้องแต่ว่ามันดีเพิ่นว่านะ
แม่น มันดีมันทันใจไวยาเพิ่นแห้งแล้วมันลงไวเราซื้อยากินเองมันนานลง
อันนี้
แม่นบ่
อันนี้จิ๊กก๊อกเล็กๆน้อยๆนี่โอ้ยระดับล้านพู้นนะล้านล้านปลายหรือว่าเก้าแสนแปดแสนต้องต้องมีปลายอีกเดะแต่ว่าเพิ่นก็เอาสมอาการพี่น้องแต่ว่ายอมรับว่าอยู่นี่น่ะดี
อืม แม่น แม่นก็แล้วแต่อาการแต่ละคน
เด้บ่แม่นเพิ่นบ่
เพิ่นมาแล้ว แม่นหั้น
เออเพิ่นมาจะออนแต่รถเพิ่นพี่น้อง
อือ
อ่าตั้งแต่คัน
เรียนใส่ร้ายเนาะพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันเจ็ดคันแปดคันพู้น
อืม
บ่ต้าจื้ออยู่นั่นรถลูกเพิ่นแต่คราวขี่ไปเรียนอยู่นำกันเพราะว่าลูกสาวเพิ่นน่ะเรียนรุ่นกันกับเขาอันเอื้อยเด้
อืมเป็นรุ่นเอื้อยปีหนึ่ง
ฮะ
เพิ่นเป็นรุ่นเอื้อยเราปีหนึ่งแล้ววะแต่ซะเมบ่จักเพิ่นดอก
แม่นรุ่นเอื้อยบ่ต้าปีหนึ่ง ฮะ
แต่ซะเมบ่จักเพิ่นซ้ำ
เอ่ออันนี้จักอยู่เพราะว่าซ้อมฟ้อนซ้อมหยังก็อยู่ในทีมเดียวกันกับเพิ่น
อ๋อ
ซ้อมเปิดงานกีฬา
อ๋อตอนซ้อมเปิดงานกับเราตั้งแต่สองพันสิบ
อืม
สองพันสิบหกบ่ประมาณนี้แหละ
น่าสิแม่นเนาะพี่น้องเนาะมีรถเพิ่นแหละเนาะบ่ต้าเห็นเพิ่นขี่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
อืม หนาวบ่เป็นอะไรตอนนี้
แบบ
มันเป็นวูบ
มันหนาวอยู่ข้างในพู้นมันสั่นดิบๆๆๆดิบๆๆอยู่ข้างใน
ๆโอ้หนาวก็ซะเมกุมเช็ดน้ำเพิ่นแหล้วเนาะเมื่อคืนนี้คันบ่เช็ดเพราะว่าเฮ็ดคือเพิ่นสิซอกนี่เพิ่นร้อน
แบบเจ็บในเส้นในเอ็นเลยนะ
เพิ่นน่ะบ่ได้รู้สึกโตดอกซะเมจนบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้นะ
กับหนึ่งมาน่ะเราก็ตัดเข้าแหน่แบกจักรบัดนี้
แม่นปวด
อ่าพาจักรหนัก
กระโตนำแบกจักสบายดีเด้อ
ซื้อหยังพาเขา
<laughs> หาแนวกินน่ะทางนั้น <laughs> คงถึงโซนออกโซนออก
เรามาแต่หมอบ่
ฮะ
เราก็มาแต่โรงหมอ
โดยย้านแม่นอยู่
แม่นมาแต่การทางพุ่นเพิ่นอีก
หากันมา กินบ่เจ้าสิกินบ่
บ่กินได้ไหมถ้าบ่ซื้อหยัง
เขาพัดเขาอันนี้บะ
ข้าวปาดกินแล้วไหมเอาไว้ก่อนนี่แฮ่งถ้ากวดแล้วจึงกินเมื่อจึงแวะซื้อเอาข้าวเปียกนำทางอยากสดร้อนๆ
เพราะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่เบิดมื้อเด้มื้อนี้เพิ่นเลยมาสวยนะ
แม่นเพิ่นบ่ได้เข้าการเท่านั้น
เด็กสวยแล้ว
โดยสบายดี
โดยโดย
<laughs> มาสวยเพิ่นว่าเพิ่นเวียกหลายอย่างเนาะเพื่อสิมาทางพี่อยู่ทางพุ่นแหน่
แต่ว่าเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวียกไปโมงคือโมงเดะฮอดโมงเพิ่นไปนี่เพิ่นปะไปโลดเดะยามเพิ่นเข้าการนะ
แม่น อ้าวบัดเพิ่นเข้าการ คนไข้ท่าเฮ็ดได้สมมุติโมงแล้วเพิ่นก็ไปแล้วคนไข้ทางโรงหมออีกเดะ
อา เพิ่นก็มีแต่บอกว่าเออเดี๋ยวกลับมาเด้อ
เวียกเพิ่นหลายอย่าง แม่น
สอบคนไข้
อันนี้ก็มีคนอยู่บ่หรือว่ามีแต่อัน
นึกว่าเราปวดคนอยู่ใน
แพทย์เพิ่นอยู่บ่
บ่
หากลับมาแต่โรงหมอ
หากันมา เออ เพิ่นก็สิมีแม่บ้านเพิ่นเด้เดี๋ยวนี้แม่บ้านแล้วก็กับป้าบ่
เวียกทางนอกเพิ่นหั้นแหละ เรือนเพิ่นจักจักหลังบ่เพิ่นอยู่หลายบ่อนนะเรือนเพิ่นหลายหลัง
อ่าเท่าที่รู้มานี่หากำลังรู้สองบ่อนแล้วบ่อนใหญ่ๆน่ะตัวหน้าทางแวเข้าเซโนเด้ ว่าหยังก็อุ้มเงินบ่ว่าหยัง
อ๋ออันน่ะน่ะลีมากอุ้มเงินคือธุรกิจเพิ่นน่ะนะ
บ่อ่ากับตัวตึกสูงๆหั้นนะว่าหยังน้อ เพิ่นสิเฮ็ดแบบคล้ายๆคือธนาคารออกมาน่ะสีเขียว
ตัวใด บ่
นะ
จักเพิ่นมีธุรกิจหลายอย่างแหน่กับ
เรือนสีอยากอ่าออกสีแนวนี้แหละสีเรือนเพิ่นใหญ่ๆ
บ่อนเฮ็ดเวียกเพิ่น มันเพราะว่าเพิ่นสิมักทาสีแบบนี้กับโตอันวางขึ้นไปวาง
อ่า ข้างอ่า แม่นข้างอนุสิตน่ะ
ต้นปีกี้นี่กะ
เรือนเพิ่นแหละนะกะบัดโตเขาอั่น
หลายบ่อนแรงยังว่าอยู่จักเพิ่นอยู่บ่อนใดกันแน่
เขาเพิ่งอากอยไปถ่ายก็
ขึ้นเรือนเพิ่นกี้นี่ก็แม่นอีกโตเรือนหลังใหม่ล่าสุดเพิ่นน่ะกะ
อ่า เห็นหลายบ่อนเนาะ
เฮาถูกคิวหยังเฮา
ที่เก้า
บ่ตาได้คิวที่เก้า
โอ้ยก็คือยังหลายอยู่ดอกเพิ่นที่เก้า
แม่นใกล้สิฮอดคิว
ไปเข้าเข้าไปเบิ่งข้างในพู้นแหละ
ไป ภาพวันนี้ก็เข้าห้องกวดเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ใจ
นั่งท่าประมาณสามชั่วโมง
ชื่อหยังจ๊ะ
ชื่อนาวินต้า
นาวินตาจักปี
ยี่สิบห้า
บ้าน
บ้านนาเกิดบ้านโคกแต่ว่ามาอยู่นำเมียบ้านพีน
บ้านหินเนาะ
แม่น
นอนดอยท่า เมื่อยเจ็บหัวกันหน้าแดงเข้าแดงเข้า
ไอนำบ่
นะบ่ค่อยอายปานใด
เป็นหวัดบ่มีน้ำมูกบ่
ก็ก็บ่ค่อยมี
เป็นหวัดเจ็บหัว
มีแต่แบบร้อน
ร้อนตลอดเนาะ
กลางคืนน่ะมีไออยู่ใด บ่รู้เมื่อตัวเองซ้ำ
กำลังเจาะ
ตอนเจาะเลือด
ไข้มื้อนี้มื้อที่เท่าใด
อ่ามื้อที่สอง
พับแขนขึ้นจ้ะ มื้อที่สองเนาะ นอนไข้เด้อ นอนหลับ
สาวแพทย์เพิ่นเอาเลือดไปกวด แล้วมีไข้อยู่ ไข้สามสิบแปดเพิ่นว่า ร้อนเติบเดะล่ะ สามแปดสามเก้าถือว่าไข้สูงอยู่ บ่ได้รู้ว่าตัวเองเลือดกรุ๊ปหยัง บ่ตาว่าอยากรู้เลือดกรุ๊ปหยัง ถามตอนเพิ่นกวดนี่บ่วะ ถามหมอเพิ่นตอนเพิ่นกวดนี่แหละเนาะ สามีกรุ๊ปเลือด เอ บี อาการเป็นยังไงเนาะตอนนี้ <laughs> ยังสู้อยู่ ยาวเมื่อยมาตั้งแต่หกโมงครึ่ง ไออยู่คือบอกเพิ่นว่าบ่ไอซะ กลางคืนน่ะไออยู่บ่รู้เมื่อตัวเอง หมู่ผู้เช็ดก็โตให้เพิ่นเที่ยวแต่ไอ ไข้สามสิบแปดปลายพู้นใด ตีนเพิ่นร้อนร้อนแหม คิงร้อนเบิดมื้อเบิดคืน หนาวแรงอะนอนกระจอดอยู่บัดนี้ โตจนจืด ไข้ขึ้นเข้ามานี่เพิ่นเย็นแอร์เพิ่น
บ่นี่บ่
เพิ่นไข้ผู้เดียว
ไปผู้เดียว
<laughs> ในเรือนเพิ่นไข้ผู้เดียว
เบิ่ง
ไข้หวัดบ่หั้นก็ไข้สองมื้อนี่ล่ะ
ลุกลุกนั่ง โอเคทีหลังทีหลังนอนนะ บ่เจ็บคอนำบ่
อยากปวดแหน่ตามตัวนี่
ฮะบ่เจ็บคอบ่เจ็บบ่คอ
ปวด เอ้อเจ็บอยู่
เนาะ
แบบกระดาบอยู่
หันหันไปแห้ง
คอมีด้านนำบ่จ๊ะ
ๆอีก อีก
บ่สบายแหน่ผัดแบกจักตัดข้าวแล้วปวดกระโตนำบัดนี้
อีก อีก เจ็บบ่
ก็บ่เจ็บปานใด
เจ็บเนาะ อ่ะนอนหงายเลย อืมโอ้คอมันก็ อาปากเลย อ่ะ อืม ผม ไม่ได้มาถึง โอเค หนาวบ่ หนาวหนาวร้อนๆเลย เย็นเหรอ หนาว
เจลเย็นนะ
ดึงดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง แบบแบบ อืมโอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ใส่ปกติบ่
กดกดอะไรก็คือ กดโควิดสิบเก้ากับกับอินฟลูเอนซ่า ซื้อหยัง
ชื่อนาวินต้า
ฮะ
นาวินต้า
นาวินตาจักปี
สาวหา
สห
ไปถามเตียงนอกหรือเปล่าเด้อจะอะไรเพิ่นกวดให้ตื่มอีกบาดนึง
โอ้ย มา นอนพักท่า นอนพักท่าวินหัวบ่
ฮะ
วินหัวบ่
อืม
บ่ได้วิน
อืม มันปวด
หนาว ฮะ
มันปวดมัน
มันปวด
ชันนะ เอ่อเลือดใน
ไข้แปดเอ้ยไข้สามสิบแปดโตร้อนเท่านั้น เดี๋ยวโดนสักโตด หนาว จนเหลืองหมด จืดมาเลย
ฮะ
ตีนน่ะจืดมาเลยคนบ่มีเลือดนี่ มันเย็นนะ อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิหยิกๆอยู่ ปวดหัวแฮง เป็นไง ปวดกระโตบ่ เป็นได้ในปวดกระโตนะ ลูกเจ็บหัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ในนี่มันจะเป็นอะไร บิดคืองูคืออะไร
แต่ละเทื่อไปหาคลินิกได้ซะ
กินยาสามมื้อครับ
ยาสามมื้อ
เราเป็นมากที่บ่เทื่อ แต่ละปีครบรอบมันสิเป็น
ปีหนึ่งเป็นเทื่อไข้ฤดูหนาวติ
ซักยาน้ำบ้านน้ำหยังธรรมดานี่แหละแล้วก็กินยากินยา คันโตนี่ก็ซะ
เผื่อมันสิหมดฤทธิ์เนาะ ตรวจ เอ ที เค พร้อม <laughs> อันนี้ตอนอยู่โรงงานนะ แหย่ดังทิศหนึ่งสองเทื่อ จนโพรงดังสิอักเสบ ช่วงโควิดหนักๆน่ะ ไข้พัดปวดไปนำกระโตติ สมัยบ่ป่วยก็สิป่วยนำแหละ วินหัวอยากนอนซ้ำ ซ้ำสิบ่ได้นอนหมดคืน มีแต่เช็ดตัวให้เพิ่น ตัวร้อนหมดคืน อ๋อ เป็นไข้สายหวัดใหม่แพทย์เพิ่นว่า
พยายามใส่ผ้าปิดปากเลยเด้อเพราะว่าเมียสิติดนำว่าคิดมันเป็นเชื้อไวรัส
นึกว่าเพิ่นเป็นไข้ธรรมดาอ๋อ
บ่แม่ พยายามปิดปากว่า
โดย
สิติด กินอะม็อกแอมปีบ้านเราเคยกิน พาราเคยกิน สิได้ซักให้ใหม่มาให้ยามากินอยู่บ้านนำเด้อ พอดีล้านหกแสนต่อสิบเจ็ดพันกีบ
โดย ร้ายกว่าโควิดบ่เนาะก็สไตล์แบบคล้ายๆโควิดแหล้วมันเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ เอ เพิ่นว่า
เดี๋ยวสิซักยาเนาะพี่น้องเบิดไปเท่าไหร่ก็
หนึ่งล้านหกแสนเก้าสิบปลายพันนี่แหละ
เออ
เกือบเกือบล้านเจ็ดล้านหกปลาย
ประมาณเก้าเก้านะแต่เช้า
สิประมาณนั้นถ้าเบิ่งเงินทอน <laughs> ว่าสามีก็จื่อบ่คักเนาะเอาให้เพิ่นล้านเจ็ดน่ะ เบิ่งในสภาพสามีกะคันเป็นก็จักไปสิเบิ่งไผเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าย้านติดกันกับเมียเพราะว่าถือพาเนี่ยคันสามีเป็นสามีแฮ่งกินยาบ่ได้ คือช่วงสามีเป็นไข้หวัดกินนี่สี่มื้อก็สามีบ่ได้กินยาหยังเลย เพื่อสิเซาจนถ้ามันเซาเอง อันนี้ก็ย้านติดกันเพิ่นว่า
ต้องนอนแยกของกัน
<laughs> บ่ตาไปนอนนอกผู้เดียวว่าซั่น
แต่ปกติก็เป็นอันนี้เป็นปีแล้ว
มันก็คือเอาไข้หวัดธรรมดาหั้นแหละเฮ็ดได้ซะเนาะบ่เบิ่งกันแล้วไผสิเบิ่งซะ
แต่ว่าถ้าเอามากวดแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ
ติดก็ แม่นติดก็สามีนอนยาวต่อค่ะบ่ติดดอกมันก็คือไข้ธรรมดาหั้นแหละวิดช่วงไผมัน แต่มาทางการแพทย์เพิ่นก็เลยว่า เป็นไข้หวัดใหญ่ย้านมันติดกันง่ายว่าซั่นแต่ก็ระวังเอาเดี๋ยวใส่ผ้าปิดปากตลอด
ข้าวก็ยากพี่น้องเอ้ย
เมื่อยนำอยากข้าวก็พอแรงแล้วนี่ฮะ
เก้าโมงสิบโมงอยากกินข้าวแล้ว
มาตั้งแต่หกโมงครึ่งบ่หรือหาเจ็ดโมงแล้วเนาะโดนเสียบตูดอืม ได้โดนไปเข็มหนึ่ง
อ่า
<laughs> เอาอีกบ่เข็มหนึ่ง
ยังมีอีกอยู่ไหม
น่าสิเข็มเดียวติบ่
เบิด อ่าใช่
ฮะ
เจ็บเจ็บกว่า
เจ็บแม่ง <laughs> เห็นบ่จ๊ะ
เออแล้วก็เลือดกรุ๊ปอย่าง
ฮะ
เลือดกรุ๊ปอย่างไร
อ๋อยังบ่ได้ถามเพิ่นเดี๋ยวถ้าถ้าบ่เห็นในใบกวดก็ ถามเพิ่นเอา โอ้ย ตอนสมัยเป็นไข้แฮ่งสมัยบ่นับเข็มเลย ขออนุญาตจนว่า บ่อนสิซักจนบ่มีแล้วคนนี่
ยังกินเปล่าลุกได้เด้อ
ลุกได้ไป
ตัวนี้สามเม็ดเช้าสามเม็ดแลง หนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงแลงหนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงแลงหนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงแลงหนึ่งเม็ดเช้าแลงหลังอาหารพยายามกินน้ำอุ่นหลายๆเด้อ โดยก็เจ้า
ขออนุญาตทานไปเด้ออ่าเลือดเพิ่นน่ะกรุ๊ปยังมีในใบกวดเลยบ่
โอ้เราบ่ได้กวดกรุ๊ปเด้อเรากวดแต่ตำราเลือดเนาะเพราะว่าอั่น
อ๋อโดยโดย
คันบ่ได้สั่งกวดแล้วแม่นเราบ่ได้กวดให้กรุ๊ปเรากวดหาแต่เชื้อพยาธิ
โดย โดยขอบใจเด้อ
เด้อขอบใจเจ้า
เออเดี๋ยว
ไป
โอนมาสามพัน
เลือดจักพัน อ่าแสดงว่าเก้าสิบเจ็ด
ตอนเจ็ดพัน
เก้าสิบเจ็ดพัน
เออ
ไป
ไป
หนึ่งล้านหกแสนเก้าสิบเจ็ดกลับบ้าน
น้องยิบเข้ามาในเด้อเจ้า
ตื่นหนึ่งแล้ว
ไป
มาพอผลลัพธ์พี่น้องพามาก็ได้
เรียบร้อย <laughs> พอจนอันมานอนถ่ายอยู่รถเมื่อยนั่งนะเพิ่นว่า
ก็
จั่งใด
ถือว่าหนักหน่วงอยู่เนาะเบิดไปหนึ่งล้านเจ็ด
หนึ่งล้านหกแสนเก้าสิบเจ็ดพัน
อ่าหนึ่งล้านหกแสนเก้าสิบเจ็ดพันพี่น้อง
เกือบล้านเจ็ดเนาะ
อ่า
สภาพ
ได้ยามาก็บ่หลวงบ่หลายปานใด
เพิ่นว่าบ่ให้สามีกายยันติดจักติดบ่ติดแล้วเนาะเมื่อคืนนี่ก็เสร็จโตหมดคืนเลยพี่น้อง
เบิดคืนแม่นบ่
โอ้ยสามีจำเลยนอนทั้งหิวข้าวทั้งอยากนอนเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อไปโอเคเนาะเมื่อยพี่น้องอยาก
บ่ต้าเพิ่น คิงฮ้อนแฮง
อยากวูบนะพวกนี้
แม่น
โอ้ยเนาะมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
นะ โดยสบายดี